วันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปี เป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ และรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของปัญหาและความต้องการของเกษตรกร ที่เป็นอาชีพหลักของประเทศไทย ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรไทย และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และเกษตรกรเครือข่าย ได้ร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในด้านต่างๆ ให้เป็นอาชีพหลักที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เดิมเกษตรกรในจังหวัดนครนายก จะประกอบอาชีพเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นการทำอาชีพเดิมที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น เพราะต่างต้องอาศัยประสบการณ์และการเรียนรู้ที่ได้รับการสั่งสอนและสืบทอดต่อกันมา บ้านไหนปลูกข้าว ทำนา ก็จะทำแค่นั้น บ้านไหนทำสวนมะยงชิด มะปรางหวาน ก็จะเน้นการปลูกพืชชนิดเดิมต่อไป แต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันการปลูกพืชเพียงชนิดเดียวนั้น ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมาก เนื่องจากกลไกด้านการตลาดที่ไม่ชัดเจน และยังมีผลกระทบด้านราคาขายที่ต่ำลงในทุกๆปี อีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยในการกระจายความเสี่ยง คือการปลูกพืชหลากหลายชนิดหมุนเวียนกันไป ซึ่งช่วยบรรเทาความเสี่ยงจากราคาสินค้าเกษตรที่ผันผวน หรือโรคระบาดได้ โดยจากผลการวิจัยพบว่า การปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชสองชนิด ย่อมให้ผลตอบแทนสูงกว่าปลูกพืชชนิดเดียว ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ดำเนินการจัดตั้ง ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้แก่เกษตรกร ได้มีพืชที่มีสายพันธุ์ที่ดี ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรด้านพันธุศาสตร์ที่ทนทานต่อโรคและแมลง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนนำไปเพาะปลูกไว้กินเอง เพื่อให้มีผักบริโภคกันในครัวเรือน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว หากเหลือสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก จึงได้ประสานงานร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก ในการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ให้แก่ราษฎรและเกษตรกร รวมทั้งขยายผลไปสู่การเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในรุ่นต่อไป ผ่านเครือข่ายสภาเกษตรกรในจังหวัดนครนายก ที่มีทักษะและความชำนาญในการร่วมเพาะเมล็ดพันธุ์ เพื่อเก็บเข้าเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ เพื่อสะสมเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับแจกจ่ายให้โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ อำนาจหน้าที่สภาเกษตรกรจังหวัด ตามมาตราที่ 33 วงเล็บ 5 สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษา ฝึกอบรม และถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่เกษตรกร และยุวเกษตรกร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างครบวงจรและยั่งยืน สภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการลดรายจ่าย และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร รวมไปถึงได้องค์ความรู้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองได้ และเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ที่ต่อยอดด้านรายได้เสริมให้แก่ตนเองและชุมชนได้อีกด้วย สภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก ในฐานะองค์กรสะท้อนปัญหา รักษา และคุ้มครองสิทธิเกษตรกร จึงได้กำหนดจัดพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปี ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไป โดยในกิจกรรม นายสุภกิณห์ แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปี ณ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก โดยมีนายบุญนาค ภูมิราช ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก กล่าวสารจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายภักดี สิงห์ทอง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก กล่าวรายงานกิจกรรม พิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปี ดำเนินกิจกรรมโดย พันเอกพิเศษอมรบุตรชา หัวหน้าศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายก ทั้งนี้นอกเหนือจากกิจกรรมพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทาน นายสุภกิณห์ แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายบุนนาค ภูมิราช ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการ ได้เยี่ยมชม ร้านค้าออกแสดงและจำหน่ายสินค้า ผลผลิตจากเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน และผลผลิตทางการเกษตร จากกลุ่มเกษตรกรในเครือข่ายของสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก